มันอยู่ที่ไหนนะเนกขมะปารมี นี่เราเราเนกขมะออกจากบ้าน ไปหาทุกข์หาลำบากกากรรม เรามาหาสุขมันไม่มีหรอกญาติโยมทั้งหลาย วัดนี้เป็นวัดกรรมฐาน ไม่ใช่วัดต้อนรับคน คนสุขคนสุขคนสะอาด ไม่ใช่สายกรรมฐานเนี่ย มาพักอยู่ที่ไหนหาที่อยู่หรูหรา สะดวกสบาย ห้องโลดมุ่งโลดมุ่งอะไรมันหาไปทำนองนี้น่ะ หลวงปู่ไม่ทรงเฉือมนะแนวนี้น่ะ ถ้ามาหาทุกข์เอาหลวงปู่ รับเลยทรงเฉือมที่สุดนะ ทุกวันนี้น่ะ หาได้ความสุขความสุขนี่ที่อยู่ที่อาศัยให้ต้อนรับหรูหรานี่หลวงปู่ไม่ทรงเสริมน่ะ มีมุ้งลวดบ่มีที่อยู่มีฟูกมีเตียงมีอะไร มาพักมาอยู่ที่นี่หาความสุขนี่ หลวงปู่ไม่ทรงเฉือมนี่ หลวงปู่เคยอยู่มาทั้งเขาทั้งภูเขาเล่ากานี่นี่ขมะนอนร่มไม้ภูเขาเล่ากาถ้ำ ผู้หางอบงอบแงแงไปพักอยู่ที่นั่นหรอกความ สุขอยู่ที่ไหนเนี่ย พระพุทธเจ้า เพิ่นเป็นยังไงแล้วพระลมพระครูของเราเพิ่นหาสุขไหมเนี่ย หาทุกข์เห็นทุกข์ยังแก้ได้แก้แก้สุขได้สุขเลย อันนี้เราสกปรกอยู่ที่ไหนนะน้ำอยู่สระ โอ้ยสกปรกน้ำสระเอามาอาบ มันสกปรกไม่อาบชื่ออาบ อะไรเป็นงั้นกรรมฐานแบบไหนล่ะ สกปรกอยู่ที่จิตใจตัวไม่รู้ อะไรเนี่ยเกิดมาก็สกปรกมีแต่ความยินดีความรักใคร่ความโกรธโลภหลงมันเต็มอยู่ในหัวใจนี่มันสกปรกที่นั่นน่ะไม่รู้มองไกลเกินไปนี่ คนเรานักปฏิบัติต้องมองดูใกล้ๆตัวเองนี่ อันนี้แหละพุทธเจ้า เพิ่นส่งเสริมที่สุดตรงนี้แหละ สกปรกอยู่ที่จิตใจของเรามองความมองกาย ว่าน้ำสะน้ำอะไรมันสะอาดโอ้มันไม่สะอาด มันไม่ดีสกปรกนี่ไม่ต้องมา หลวงปู่ว่านี่กรรมฐานนี่ หลวงปู่เคยอยู่ภูอยู่เขาน้ำอ่างหินนี่ดำปิดเลยหลวงปู่ก็ยังเอาผ้ากองกินอาบก็อาบที่นั่นน่ะน้ำอ่างหินนี่ใบตองตกลงนั้นดำกำ ปู่ก็เอาไปอยู่ในภูเขาเหล่ากายอันนี้เราไปหาทุกข์ เห็นทุกข์แล้วแก้ เราจะเกิดไหมเนาะ เราต้องเร่งเข้าไปคำปฏิบัตินี่เจ็บไข้ได้ป่วยเราต้องการไหมล่ะ ความเฒ่าความแก่ มาเราต้องการไหมล่ะ สมหวังไหมล่ะ มันมองเกินไปนี่ มองความตัวเอง มันสกปรกอยู่ในจิตใจของเราไม่รู้นี่ อยู่ตรงนี้แหละเกิดมาก็ไม่ใช่เกิดอยู่โขดโหลที่โขดแก้วอะไรมันสะอาดนี่ไม่ได้เกิดอยู่ในโคลนในตมของสกปรกทั้งนั้นล่ะกรรมฐานแบบไหนล่ะ นี่แหละหลวงปู่ว่านี่แหละ กรรมฐานต้องนำรอยเท้าของพระองค์พระองค์อดเข้าที่เก้าวันนี่ลุกขมูลเดินลุกขมูลอยู่ในภูเขาเหล่ากาป่าไม้ นี่แหละเพิ่นจังหาเหตุหาผลเนี่ย เหตุผลได้ ได้อะไรนะ เพิ่นหาเหตุหาผลเหตุดีเหตุร้ายนี่ มันอยู่ในตรงเราปฏิบัติตัวนี้แหละตัวกรรมของเรานี่อยู่ในจิตใจมันสกปรกอยู่แต่เมื่อเกิดมาโน่น ให้รู้รู้ตัวเองเนี่ยไปดูไปดูภายนอกนี่ไม่ใช่หรอกอยู่ที่ไหนก็อยู่ได้นี่ เนี่ยขมะร่มไหมหลวงปู่ได้อยู่มา กี่เดือนกี่ปีแล้วเจ้าอะไรต่ออะไรแมลงอะไรทุกประเภท มันกลัวนี่ละหาที่กลัว หลวงปู่ทำมาแล้วนี่ ไปอยู่ในกุฏิสวยงาม โอ้ยอะไรไม่กลัวอะไรนี่มีแต่นอน คอโกนก็ก็แก้แก้กันมันมีแต่นอนสนุกสนานเป็นสุข ไม่รู้เลยมันสิทุกข์ไปข้าวหน้าพุ่นน่ะเกิดแก่เจ็บตายมันภพชาติมันเต็มอยู่มันยึดมั่นถือมั่นอยู่ในความสนุกสนานนี่แหละอันนี้แหละตัวกิเลส มันหลงอยู่ตรงนี้เนี่ยตัวสมุทัยทั้งหลายมันหลง หลงไปทำไมพุทธเจ้าบอกว่าไม่ให้หลงเนี่ย นักปฏิบัติกรรมฐานทั้งหลายต้องเอาตัวนี้แหละเป็น เหตุเป็นเป็นผลนี่ หลวงปู่ว่านี่นะ เอาแต่ความสุขความสุขความสุขที่ไหนเลย เราเกิดมาก็ชาติปีทุกข้าพระพุทธเจ้าบอกชัดเจนแล้ว พยาติปีทุกข้าชราปีทุกข้ามรณะปีทุกข้าพระพุทธเจ้าบอกชัดเจนแล้ว ทำไมไม่เชื่อฟัง พระพุทธเจ้าบอกแล้วบอกแล้ว เพิ่นบอกคำไหนจะเป็นมงคลไปหมดมีความหมายไปหมดนะเพิ่นพูดคำไหนนะ โดนเอาแต่กิเลสมาถมหัวใจอยู่ที่นี่นะ มันเป็นยังไงเนี่ยญาติโยมทั้งหลาย ปู่ขอฝากเถอะฝากการบ้านให้ฝากการปฏิบัติให้นี่ แนวทางของพระพุทธองค์แท้แท้นี่หลวงปู่ไม่สงสัยแล้วทางเดินของพยะ ทุกองค์มันจะไปปล่อยนี่หมดแล้วหาทุกนี่เหมือนกับเราไม่มีพยาธิโรคาเนี่ย ไปหาหมอนี่หมอจะเอายาอะไรให้กิน เอายาอะไรให้แก้นี่ มันไม่มีแนวแก้มันมีแต่ความสุขมันมีพยาธิโรคาเนี่ย เอาอะไรแก้นี่ นี่แหละพุทธเจ้าหาเหตุหาผลตรงนี้เลย ให้ทำตามแนวทางของพระองค์ เราทำไมมันเกิน ลูกศิษย์พัฒนาคตแบบไหนไปนี่เอาแต่โหล้นพรมเหลืองมาแลกกันหรือแม่ชีแม่ขาวก็เหมือนกันล่ะมีแต่ที่ที่พนะเต็มหัวใจอยู่เนี่ยไม่เอาออกนี่ หาแต่ความสุขความสุขมันสุขที่ไหนล่ะสมหวังที่ไหนแล้วผิดหวังไปทั้งนั้นแล้ว เกิดแก่เจ็บตายมันสมหวังไหมล่ะไม่สมหวังหรอกผมว่าเนี่ย มีแต่ผิดหวังนะ วันมือปีเดินกินทุกวันทุกวันนี้เนี่ยแก่ชราไปทุกวันทุกวันโหกอกโหขาวมันสมไหมล่ะ สมหวังไหมล่ะ จะได้อะไรมัน ผิดหวังทั้งนั้นล่ะไม่ไม่ได้สมคิดสมหวังนี่ จะได้เงินเป็นล้านล้านวันหนึ่งได้ไหมล่ะ จะไม่ให้เฒ่าให้แก่ไม่ให้มีพยาธิโรคามันสมไหมล่ะแล้วก็เจ็บโน้นเจ็บนี่อืมนี่แหละเพิ่นว่าให้หาทุกข์ เห็นทุกข์แล้วแก้ทุกข์สิ นี่แหละความเกิดแก่เจ็บตายจะเกิดอยู่ไม่ฉลองวันเกิดกันไปอยู่ ทุกองค์ไปฉลองวันเกิดมัน อะไรเลย มันจะเกิดอยู่ พระฉลองภายในใหม่หลวงปู่ว่าหลวงปู่ไม่เอาแล้วสุขไม่เอาทุกข์ไม่เอานี่เอาหลุดพ้น ตามแนวทางของพระพุทธองค์พระพุทธองค์บอกแล้ว มัชฌิมาปฏิปทานสายกลางนี่ เอาตรงไปตรงไปตรงไปนี่ไม่รักไม่ชัง ไม่ยินดีไม่ยินร้ายนี่ไปนอนล้มไหมเนคขมะปรมี นี่แหละพลวันเนคขมะออกจากบ้านไปหาเหตุหาผล เหตุผลยังไงน่ะเหตุผลมันทุกข์ยากเออตัวนี้แหละเราก็รู้รู้ว่ามันทุกข์ลำบากกากรรมอะไรพาให้ทุกข์เนี่ย ความยินดีนี่ความยำดินร้ายนี่ ความเกลียดค้านนี่ นี่แหละตัวนี้แหละพาให้เกิด ความโกรธความโลภความหลงนี่มันหลงไปทำไมเนี่ยอนิจจาวัฏสังขาราวัฏฏะทั้งหลายไม่ไม่เที่ยงพุทธเจ้าเห็นชัดเจน จึงมาประกาศพุทธศาสนาให้มนุษย์ทั้งหลายปฏิบัติตามแนวทางพ้นจากกองทุกข์ นี่มันเป็นอย่างนี้นะคนเรามันหลงไปทำไมตกน้ำมหาสมุทรอยู่ ยังยินดีไหมจี้ลงไปเลยนี่กรรมฐานของเรานี่ขุดลงไปตรงนี้แหละจะไปมองไกลเกินไปเนี่ยมองในตัวเองนี่ ไปหาพระพุทธเจ้าที่ไหนไปหาเมืองอินเดียมันไม่เจอหรอก คันไปหาพระพุทธเจ้าหาตามพระพระธรรมพระวินัย ของพระองค์นี่แน่นอนนี่ผมพูดว่านี่ หาด้วยตัวเองนี่พุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยตนเองนี่คนเอามาจากไหนแล้ว ธรรมะนี่ ใครเป็นอาจารย์สอนพุทธเจ้า ไม่มี ไม่มีมันมาจากไหนหรอ นี่นะคนเราลูกศิษย์ลูกหาทั้งหลายมันมองความ ไปหา อาจารย์นั้นไปหาอาจารย์นี้ เพิ่นไม่แบ่งพระนิพพานแบ่งศีลแบ่งธรรมอะไร ให้ปฏิบัติเพิ่นบอกให้เฉยๆปฏิบัติตามแนวทางหาทุกข์หายาก หาลำบากกากรรม องค์ไหนพระพุทธเจ้าองค์ไหนพระ ชิดลูกศิษย์พระตถาคต ได้มาแต่ทุกองค์ไม่ข้างในในในข้างพุทธกาลนั้นเพิ่นสร้างบารมีมาพอเต็มแล้ว จึงได้ไปเจอพุทธเจ้านี่ เป็นลูกศิษย์พระตถาคตเพราะว่า เพิ่นสร้างบารมีปรารถนาเป็นลูกศิษย์พระตถาคตมันเต็มเต็มก็มันได้แล้วเอหิภิกขุท่านเป็นพระมาถึงมันเป็นไปแล้วนี่ จะข้างพุทธกาลเนี่ยเราทำไมมัน มันหลงอยู่ตรงนี้แหละ มันบุญวาสนาเราไม่มีไปเจอพุทธเจ้านี่ไปไม่ได้เข้าเฝ้าพุทธเจ้านี่ มันเราไปอยู่ที่ไหนล่ะ นี่แหละมัน ไกลกันนี่ เราปฏิบัติตามแนวทางตามแนวจริงๆนี่มันกันอยู่ที่นี่แหละอยู่ที่พระธรรมพระวินัยของพระองค์เนี่ย ไม่อยู่ที่อื่นหรอกอยู่ที่ตัวเราเนี่ย ชั่วดีอยู่ที่ตัวเราเนี่ยเราทำดีก็ได้ดีทำชั่วก็ได้ชั่วที่พระพุทธเจ้าบอกชัดเจนแล้ว ให้ญาติโยมทั้งหลายปฏิบัติตามแนวทางนี้ให้ฟังไว้เป็นการบ้าน เป็นกรรมฐานต่อไปต่อไปนี้ หมดแล้วพระกรรมฐานต่อไปนี่ไม่ช้าไม่นานก็หมดไปจากโลกเรานี่ หลวงปู่ขอเมตตาญาติโยมทั้งหลาย ขอให้ฟังแนวทางกรรมฐานนี่สายปู่มั่นของเรานี่ อันนี้ละสายกรรมฐานจริง ถ้าไม่มีกรรมฐานมันรู้ได้ยังไงนะ สมถะกรรมฐานเข้าไปนี่จิตใจของเราแล้วก็โอ้รู้แล้วรู้เหตุรู้ผลแล้วอันนี้เป็นอย่างนั้นอันนี้เป็นอย่างนี้เนี่ยรู้รู้ดีรู้ชั่วแล้วก็พากันวาง วางอะไรเนี่ยมัชฌิมาปฏิปทามรรคแล้วเข้ามรรคแล้ว ถ้าไม่มีกรรมฐานมันรู้ได้ยังไง นี่กรรมฐานของเราต้องเอาจริงเอาจังจริงจังนี่อันนี้แหละสายกรรมฐานนี่ สันนิษฐานคือโลกเขานี่ ตำรวจ ไปตรวจคนตายคนฆ่ากันนี่ไปสันนิษฐานเหตุ มันตายเพราะอะไรนี่เราไปสันนิษฐานไฟโลกเขานี่ ไฟเราว่ากรรมฐานกรรมฐานหาเหตุหาผลเหมือนกันนะ หลวงปู่ว่านี่ ไม่ใช่กรรมฐานกรรมถอก มันหลอกกินเอาจริงเอาจังแนวทางของพระองค์จริงๆนี่มันแน่นอนนะ ญาติโยมทั้งหลาย อย่าไปเอาแต่ชื่อ เอาแต่ชื่อมาอ้างกินแม่ชีแม่ขาวนักปฏิบัติอาชีพราหมณ์ก็เหมือนกันแหละ ไปอยู่นำอาจารย์โน้นอาจารย์นี่เอาชื่อมากินมาอ้างกิน นี่ ไม่รู้ว่ากบเฝ้าหนอง ไม่รู้ว่านกเจ้าเฝ้าสมบัติ อะไรมาเป็นอย่างนี้นะ เราต้องเอาจริงเอาจังตามแนวทางของพระองค์จิตใจเรามันถึง ไม่รู้ว่าจิตใจของเรามันสกปรกมิตรสะอาดสะอาดชักฟอกโอ้ยชักฟอกแต่ได้แต่ข้างนอกเลย ข้างในเป็นไงมีแต่ความโกรธโลภหลงทั้งนั้นแหละ มีหาดาผีอยู่ตลอดพิษกันตลอดตลอดนี่แหละสกปรกตัวนี้แหละ ถ้าสะอาดแล้วไม่มี ไม่มีความโหดร้าย เบียดเบียนซึ่งกันและกันไม่มีเนาะถ้าสะอาดแล้วจิตเป็นธรรมแล้ว จิตไม่มีธรรมจิตยักษ์จิตโข จิตความโกรธไม่ใช่จิตมนุษย์จิตยักษ์นี่ หลวงปู่ว่านี่ไม่ใช่หลวงปู่ด่านะหลวงปู่พูดได้เต็มปาก ให้ญาติโยมเข้าใจแนวนี้เนี่ย มันโดยมากมัน โอ้ยเอาแต่กิเลสตัณหาความโกรธโลภหลงเอามาใช้ มันใช่มันได้ดีก็ไม่ว่าหรอกความโกรธความเกลียดค้าน มันต้องกรรมฐานหาเหตุและผลถ้าผลมันไปยังไงนะความเกลียดค้านความโกรธ โมโหโทโสนี่ผลมันได้รับยังไงเนี่ยต้องเอาเหตุเอาผลสิ มันใช่ไปมันดีไหมล่ะ บ้านเมืองของเรามันเจริญไหมล่ะความโกรธตัวนี้น่ะใช่ในครอบครัว ครอบครัวของเราก็มันเจริญไหมล่ะ ความโกรธตัวนี้พิษกันทะเลาะกันอย่างนี้มัน เจริญไหมล่ะ อันนี้มันมีอยู่ประจำอยู่ทุกดวงจิต ไม่ว่าไม่มีเอามาใช้มันก็วุ่นวายวุ่นวายวุ่นวาย ที่นี่วุ่นวายวุ่นวายมันเอาของสกปรกมาใช้นี่เอามาใช้มันก็วุ่นวายเนี่ย คนเราก็แตกสามัคคีกัน ตัวนี้ไม่มีศีลธรรม ถ้ามีศีลธรรมแล้วอยู่เย็นเป็นสุขอยู่ไหนก็อยู่ได้นี่ ที่อยู่มันคับแคบ มันไปไม่ไม่ไม่เป็นไรนี่ มันที่คับแคบที่ใจมันลำบากที่สุดคับแคบที่ใจนี่ ที่อยู่คับแคบจี้มันอยู่นี่ก็มันอยู่ได้นี่ มันเพราะว่าใจตรงนี้มันสะอาดไปแล้วนี่ มันเอาแต่ที่อยู่ มัน โอ้ยสะอาดสะอาดมันโอ้ยสะอาดทำไมล่ะ อยู่ไหนก็อยู่ได้นี่จิตใจของเรามองที่ ความอยู่ความกินสกปรกโสโครกมันรู้มันเป็นยังไงนะ กินเข้าไปนี่อาหารกินเข้าไปนี่คายออกมาดูที่ คายเต็มมือเหรอเอาเข้าอีกไหมเหรอ มันโกว่าอะไรเนี่ย ทดลองดิ กินข้าวอาหารหวานข้าวเต็มปากนี่เคี่ยวดีๆแล้วมาคายออกมาดูนี่เอาเข้าปากอีกไหมเนี่ย อันนี้แหละให้ดูเหตุดูผลกรรมฐานของเรานี่ มันสกปรกที่ไหนอยู่ที่กายของเราทั้งสกปรกทั้งสะอาดอยู่นี่ที่ล่ะ ให้กรรมฐานดูเหตุดูผลก่อน ก็ชิพูดออกมาก็ นี่นะมันไม่ถูกหลวงปู่ไม่สรรเสริญนี่ ที่ว่าหาที่อยู่สะอาด ไม่ไม่สรรเสริญโดย เราต้องหาที่คับแคบที่ทุกข์ลำบากกากรรมอันนี้ล่ะเราก็เห็นเราก็แก้ไปอยากเกิดไหมล่ะมันเกิดมาก็เป็นยังไงล่ะ ทุกภพทุกชาติมันเกิดแล้วก็ต้องตาย ต้องทุกข์ต้องตายอยู่อย่างนี้ล่ะ ไม่พ้น ถ้าไปตามแนวทางของพระพุทธเจ้าแล้วเออ พ้น มัจจุราชก็ตามไม่ทันเลยเดี๋ยวนี้เอาแต่มัจจุราชเป็นพ่อเป็นแม่อยู่เลยขั้นคอกินอยู่ หลวงปู่ว่า เอาแต่กิเลสตัณหาดองไว้เครื่องดองสันดานมันดองไว้ทำไม ดองไว้นานมันไม่ชิมรสชิมชาติอะไรรสชาติเป็นยังไงล่ะ ดองไว้ทำไมเนี่ยกิเลสเครื่องดองสันดานนี่ดองไว้หลายภพหลายชาตินี่ ไม่รู้ว่าดองดอง เครื่องดองสันดานสันดานความดีไหมล่ะ สันดานมัน ชอบไหมล่ะ พูดเอาออกใช้ คนนั้นคนนี้ก็โอ้ยน่าเกลียดแล้ว ความโกหกความโกรธ นี่แหละเรามีอยู่ทุกดวงจิตทุกดวงวิญญาณแล้ว เอามาใช้มันก็ วุ่นวายแล้วอืม ถ้า เก็บไว้เออรักษาไว้ดีๆตัวของเรานี่ ที่พูดที่เป็นมงคล ความโกรธก็ดีอยู่ความโมโหโทโสก็ดีอยู่แต่เราเอาไปใช้เวลา มันมาปะทะ สิ่งนี้มาปะทะเราต้องเอาสิ่งนั้นมาตอบเขานะ เอามาใช้นะอาวุธเรานี่ ความโกรธโมโหโทโสมีดผ้าปืนผาหน้าไม้นี่เราก็มีอยู่ในใจของเรานี่มันมีอยู่เวลาเขามาแถวนั้นเราต้องเอาแถวนี้ มาสู้กันนี่ เราต้องรู้กรรมฐานนี่ เครื่องใช้ไม่สอยเราต้องเอาเอาไว้ที่นั่นแต่เรา อยู่ดีๆก็ไปเอามาใช้แล้วเอามาใช้มันก็เกิดเหตุ เกิดเหตุคืออะไรเหตุปัจจโยเป็นปัจจัย ฆ่าฟันกันทุกข์ก็คือความวุ่นวาย นี่ข้างพุทธกาลเขาว่าวุ่นวายที่นี่วุ่นวายวุ่นวายวุ่นวายนั่นอะไรมันพาวุ่นวายเนี่ย ต้องกรรมฐานที่ กรรมฐานดูเหตุดูผลมันวุ่นวายเพราะอะไร ตัวไหนแล้วมันพาวุ่นวายนี่ ให้รู้เหตุรู้ผลนี่ นี่แหละหลวงปู่พูดได้เต็มปากอืมไม่ใช่อวดนะให้ญาติโยมทั้งหลายให้เข้าใจนะ พอวันมือปีเดินก็กินไปไม่ช้าไม่นานเข้ากระโหลงคนเรามันหนีไม่ได้หรอก มันเกิดแก่เจ็บตายมันเกิดแล้วอนิจจาวัฏสังขารา สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงนี่ตัววัฏฏะวัฏฏะวัฏฏะพุทธเจ้าเห็นว่าพ้นจากวัฏฏะสงสารอะไรเป็นวัฏฏะคือสังขารของเรานี่ อนิจจาวัฏสังขาราวัฏฏะตัวนี้แหละ มันวกไปเวียนมายังได้วัฏฏะนี่วกไปเกิดแก่เจ็บตายอันนี้ตัววัฏฏะไม่ใช่แต่มนุษย์เดรัจฉานก็เป็นวัฏฏะเหมือนกันนะมีลูกมีมีหลานเกิดแก่เจ็บตายเป็นวัฏฏะทั้งนั้นแหละแมลงต่างๆกบเขียดปูปลานี่เป็นวัฏฏะ มันมีลูกมีหลานเกิดตายเกิดตายอันนี้ตัววัฏฏะนี่ เต็มไปในโลกนี่ตัววัฏฏะนี่ไม่ว่าต่างประเทศไม่ว่าประเทศไหนน่ะ มันเป็นวัฏฏะทั้งนั้นแหละอนิจจาวัฏสังขาราพระพุทธเจ้าเห็นชัดเจนแล้วมาเผยแพร่พุทธศาสนานี่ เราต้องเอาให้ดีคันอยากดีเนี่ยคันไม่อยากดีก็ไม่ว่าฝ่ายกรรมฐานของเรา พระกรรมฐานผู้บางคนก็เอาที่ชื่อไปอ้างกินก็มี โยมกรรมฐานก็มีกรรมฐานที่จิตใจของเรา มันเป็นอะไรนะ เราต้องรู้ดีรู้โชว์แยกแยะความเป็นอยู่ ถ้าไม่แยกแยะนี่ ไม่รู้อะไรนี่อาการสามสิบสองนี่อะไรล่ะ ดูชิ มันใช่งานร่วมกันไหมในอาการสามสิบสองนี่ คนละชิ้น งานคนละชิ้นอันนี้เรา เราเข้าใจเป็นกรรมฐาน กรรมฐานสี่สิบห้องมันอยู่ในตัวเราทั้งนั้นเนี่ยในอาการสามสิบสองกรรมฐานห้านี่เกสาโลมานาขาทันตาตาโจนี่พระเจ้าบอกแล้วนี่กรรมฐานห้าอยู่ในตัวเรานี่ มันดูเหตุดูผลของโชกปรกโสโครกมันเกิดอยู่ที่ตัวเรานี่ผมกับโชกปรกผมยาวคนบางคนก็โอ้ยเอาอยู่นั่นน่ะอะไรต่ออะไรเนี่ยโคตรวุ่นวายแต่ผม ไม่รู้ว่ามันสะอาด มันรู้แต่มันสะอาดเท่านั้นไม่รู้ว่ามันสกปรก อะไรนี่แหละ หลวงปู่เห็นแล้ว เห็นทุกข์ไม่ใช่เห็นอะไรหรอก เห็นทุกข์ลำบากกากรรมเกิดมาก็ นี่แหละตัวทุกข์ตัวยึดมั่นถือมั่นนี่แหละไม่รู้ว่า เราเป็นเอกอยู่แยกแยะให้เป็นกรรมฐานนี่หูก็มีแต่ได้ยินเท่านั้นแหละ ตาก็มีแต่มองเห็นเท่านั้นแหละหูไม่ไม่ได้เห็นเหมือนตา นี่ตัวเอกอยู่ในตัวเราพระพุทธเจ้าหาเหตุหาผลตรงนี้เลย ในกรรมฐานในอาการสามที่สองอยู่ตรงนี้เลย เป็นเอกแล้วไปหาที่ไหนล่ะเป็นเอกเราก็อะไรเป็นเอก ติดตรงนี้วางติดตรงนี้วางไปติดน้ำ ลูกน้ำหลานติดน้ำของสมุทรไม่วุ่นวายทำยังไงมันก็วุ่นวายติดน้ำของสมุทรนี่เราตกหน้ามหาสมุทรไม่รู้โต ไม่รู้ตัวแล้วว่าตัวเป็นสุขเป็นสุขอยู่ตัวสมุทรมันไม่ทราบไม่นานก็พัดพรากจากกันไปนี่ สมุทรกันไปทำนี้แหละสมมติว่าสวยว่างามไป ชุดว่าดีว่าชั่วไปนี่แหละมันติดอยู่ตัวสมุทรตรงนี้หน้ามหาสมุทรมันติดอยู่งมอยู่นี่ งมเข็มตกน้ำมหาสมุทรมันงมอยู่ไม่เจอไม่เจอแล้วมันหาเกินไป ไกลเกินไป หาที่ตัวเราแน่นอนนะหลวงปู่ไม่สงสัยแล้ว นี่ไม่ใช่โอดนะหลวงปู่ พูดได้เต็มปากเพราะว่ากรรมฐานหาเหตุหาผลแล้วท่านว่า เราเราทำอะไรก็เป็นเหตุเป็นผลเหตุปัจจโยอดัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยพระพุทธเจ้าบอกชัดเจน นี่เราห้าเหตุหาผลอยู่ในตัวของเรา ตัวกรรมฐานนี่เนี่ย กุศลธรรมากุศลธรรมามันทำมาอยู่ในตัวเรานี่อะไรก็ทำมาพญากตาก็ทำมานี่ ไปเหมาแต่ กุศลาลมนาธรรมามันเหมาทำไมไม่ว่าอะไร เป็นสุขเป็นสุขไปหมดไม่รู้ว่าทุกข์ไม่แยกแยะหาเหตุหาผล หลวงปู่ว่านี่ เข้าใจไหมล่ะโยม เข้าใจไหมล่ะ ถ้าเข้าใจแล้วหลวงปู่จะพักทำวัดนะ อืมเอา